สวัสดีจ้า <laughs> มื้อเที่ยงกันนะคะ วันนี้กิน ฉัน บังฟิลเตอร์สักหน่อย ใส่ฟิลเตอร์เพราะว่าจะได้สวยๆ ดูแล้วสบายตา สะเดาค่ะ สะเดา สะเดากับน้ำพริกปลาหวานที่กินกับสะเดา แล้วก็มีปลาทูทอด ซึ่งเราเด็ดหัวกินไปแล้ว ก็จะเป็นปลาทูหัวขาด อ๋อ แล้วก็มีอันนี้อีกนิดหน่อยนะจ๊ะ ต้มจืดลูกเงาะ ซดเพื่อความคล่องคอ ไป ไปไหน กินกันเถอะจ้ะ ขออนุญาตล็อกห้องก่อนนะคะ กลับมากินแล้วจ้ะ ก็สะเดานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหอมเจียว หอมเจียวกับพริกทอด ก็กินกรุบๆ แกล้มไปนะคะ พริกเล็กน้อย หอมเจียวพอกล้ำแกล้มกรุบๆ แม่บอกว่าให้กินคำเล็กๆ อย่ากินคำใหญ่ เพราะว่ากลัวว่า ขากรรไกรจะค้างนะคะ กรามจะค้าง ก็เลยฝึกกินคำเล็กลง เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งคือ กินคำใหญ่อ้าปากกว้าง แล้วมีเสียงที่กรามดังกรอก <laughs> ก็เลยต้องระวังขึ้น เพราะว่าอายุอานามเราก็หาอะไรเปลี่ยนยากแล้ว นี่นะคะ บังฟิลเตอร์อีกเหมือนเดิม ไปจ้ะ เป็นความสดชื่นของการได้กินผัก จริงๆเมื่อก่อนกินไม่เป็นหรอก แต่ว่า ด้วยความเป็นคนตะกะเนาะ เห็นคนนู้นคนนี้กินอะไรเงี้ย ก็จะอยากลอง แล้วก็ลอง มันก็ไม่ได้แย่ แล้วก็ มันเป็นช่วงวัยจริงๆนะเธอ พอเราอายุเยอะขึ้น อยู่ดีเราก็เริ่มอยากกินผัก กินผักเยอะๆ กินอาหารเพื่อสุขภาพ กินอาหารที่มีประโยชน์เยอะขึ้น มันเหมือนแบบ เริ่มรู้ตัวมั้งว่า สะสมของที่มันไม่โอเคในร่างกายมาเยอะมาก โอ๊ย ปลาทูนะคะ ปลาทู ก็จะมีน้ำจิ้มมะนาวเล็กน้อย แต้มพริก โดะลงไป แล้วก็ เข้าปาก ปลาทูทอดน้ำพริกมะนาว น้ำปลามะนาว ที่ถูกต้อง อร่อย สักหน่อย คอมพลีทมื้อเที่ยง ไปกินต่ออย่างเมามันแล้วนะคะ บาย <laughs>